เดี๋ยวก็จะมาเป็น Pattaya นะครับ สวัสดีครับเปอร์
เป้ปันปอง
วันนี้เราจะมาเล่น Harborland Terminal Number 1 Number 1 Number 1
21 Terminal 21 Pattaya
อย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ bye บ๊ายบาย เย้
บ๊ายบาย เย้
เรามาเล่นสไลเดอร์กันนะครับ ไป 3 2 1 ไป แรงมากเลยครับนอน
จุดไม่อ่ะ
นับเวลา
เดินทาง
ไหนขึ้นไปทำอะไรบนนั้น
ปีนขึ้นมาแบบสไปเดอร์แมน
มีเดลสไปเดอร์แมนไม่มีทางลงนะข้างบนอ่ะ
ไม่ได้ต้องลง
มีปองเหรอ
แล้วพี่ถ่ายชั้นบนสุดได้ไหม
เอาชั้นบนสุดเลยใช่ไหม ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ขึ้นเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขึ้นข้างบนในที่ฟัง
ขึ้นไม่เล่นอะไรไหนขึ้นไม่เล่นอะไร
สไลเดอร์
สไลเดอร์ไหนเอาสีขาวไหม
สีขาว
3 2 1
เมื่อเช้ากว่าใคร
อันนี้เล่นได้เลยใช่ไหมครับ ไป 3 2 1 ไป
แรงเลยครับน้อง
สไลเดอร์เขียวคือสไลเดอร์ที่สูงที่สุดของที่นี่นะครับ
เลยเขียว ไป
ไปดู
เจ็บไปทีเดียว เจ็บเลย
3 2 1 ไป
ลากมาเก็บ เอาอีกไหม เล่นอีกไหม ครูปองระวังนะลูก ครูปองมาเร็วครูปองหลบหลบข้างบนโอเค เฮ้ยกัดไปด้วยเหรอ
ไปหน่อย
อ่ะถอยมาไหว เอาขับตามพี่เปอร์เลย
เรียกตำรวจรถชน
ไอ้ตาคือตำรวจ
เอาขาหายแล้ว
ระวังว่าโอ้ยระวังสิลูก ไป โอ้ยหัวโขกอีก ไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ไหนไหนกระโดดลอดห่วงกระโดดลอดห่วง อ๋อยิงนี่ก็ได้ยิง อุ้ยปลาโดนด้วยเก่งมาก โอ้ยแม่นด้วยโอ้โห
กำลังสู้กับไอ้ตดอยู่
สู้กับศัตรูใช่ไหม อย่ายิงให้โดนเป้าเห็นเป้าไหม ยิงให้โดนเป้าข้างล่างเลย
ได้ ง่ายง่ายจิ๊บจิ๊บ
อ้าว
พี่ไปจับคุณมาให้คุณแม่หน่อย
ยิงเลยยิงเลยพ่อจะใส่ลูกแล้ว นี่ไง
เดี๋ยวพ่อจะมาแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับ
เอาสงครามได้เกิดขึ้นแล้วคูปองสู้เลย คูปองสู้เออคูปองสู้เลยเออ โอ้ยโดน เอ้ย
ปวดขาเจ็บ
เอ้ย
โยนใส่ฮาเด
เออ
โยนใส่ฮาเด
เออ
โยนใส่ฮาเด
เออ
โยนใส่ฮาเด
ปลาใส่ตัวลูกปลาใส่ตัว นี่ตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์ ชื่ออะไรกอซิลล่าเหรอ
ไม่ใช่ชื่อคูเปอร์
เปอร์ ปลาตัวอะไร หยิบไปครับ เป้ทำอะไรคะ
อะไรสีวาน
ปลาวานอะไรพันธุ์อะไรอ่ะ
harborland
พันธุ์ harborland เหรอ
พี่เปิ้ลละเห็นมีเพื่อนละ คุยกับเพื่อนอยู่ มาโซนนี้แล้วก็พอมีเพื่อนแล้วเหมือนมองไม่เห็นคูเป้เลย
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
ถ้าเพื่อนๆสนุก อย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่งกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เหนื่อยแล้ว ไม่สนุกเลย